สบายดีทุกท่านสบายดีข้าพเจ้าธงชัย ปรีชาเพชรเมืองลาว เรื่องเล่าวของหัวข้อเนาะที่เราจะคุยกันมื้อนี้ก็คือสองขั้นตอนในการ ในการ ขับเคลื่อนหรือว่าในการ ก้าวไปสู่ ความสำเร็จที่จะมีได้แบบ passive income เนาะจะมีอยู่สองขั้นตอนที่จที่ตัวเองต้องทำเนาะทุกท่านเนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยที่ตัวท่านต้องทำก็คือ ความสำเร็จขั้นที่หนึ่งเนาะมันมันจะมีอยู่สองความสำเร็จดิความสำเร็จขั้นที่หนึ่งที่ท่านต้องทำมาได้ก็คือ ก็คือการพัฒนาตัวเองเนาะฉะนั้น เขาจะประสบความสำเร็จใหญ่โตขนาดใดมันขึ้นกับเขาพัฒนาตัวเองได้ส่ำใดเนาะฉะนั้นถ้าเขาพัฒนาเจ้าของเองได้ ฉะนั้นแสดงว่าเขามีความสำเร็จในขั้นที่หนึ่ง เนาะฉะนั้นพัฒนาอย่างแน่ที่ควรพัฒนาคืออย่างธุรกิจนี่เขาต้องพัฒนาข้อที่หนึ่งเลยคือเขาต้องพัฒนาทางด้าน การขายเนาะหรือว่าพัฒนาทางด้าน สุขภาพตัวเองนี่แหละก่อนหมู่เลยเนาะสบิดนี่นะ จากแต่ก่อนนี่เฮาเคยแหล่เคยดำเออเคยบ่ซุ่มบ่งามปัจจุบันนี่เฮาสุเซาะใสขึ้นผิวพรรณดีผิวพรรณงามก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเจ้าของขึ้นมาแล้วแม่นบ่ทุกท่านว่าอ้าวฉะนั้นการพัฒนาเจ้าของสำคัญที่สุดเนาะพัฒนาทางด้านสุขภาพเปลี่ยนแปลงเจ้าของจากแต่ก่อนสุขภาพเสื่อมโทรมจากแต่ก่อนนี่บ่มีออร่าบ่งามบ่ขาวบ่เต็งบ่ตึงเนาะแต่ว่าเฮาสามารถพัฒนาตัวเองนี่จากจุดๆน่ะมากลายเป็นคนมีออร่ามีผิวดีผิวงามสุขภาพเต่งตึงได้แสดงว่าเฮาก็สำเร็จไปแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง อันนี้คือบอกถึงบอกถึงสภาพภายนอกคือว่าสิ่งที่เขามองเห็นก็คือสุขภาพที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเนาะและต่อมาเกี่ยวกับความรู้บัดนี้ความรู้เนาะแต่ก่อนนี่เฮาเว้าบ่เก่งเว้าบ่ได้ เนาะบ่จักสิเว้าบ่จักสิว่าเป็นคนขี้อายปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของมาจากคนเคยอายเนาะกลายเป็นคนที่แบบ กล้าเว้ากล้าว่ากล้าปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเนาะกล้าคบกล้าคุยกล้ามีพรรคมีพวกมีหมู่มีกองเออ จากแต่ก่อนนี่บ่กล้าซื้อบ่กล้าขาย บ่ฮู้ว่าเขาขายจังไดจักสิขายจังไดจักสิขายเป็นปัจจุบันนี่พัฒนาเจ้าของขายเป็นขายได้เกิดว่าเฮาพัฒนาเจ้าของได้แล้วแม่นบ่ฉะนั้นความสำเร็จขั้นที่หนึ่งนี่คือการพัฒนาเจ้าของเนาะ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนี่เขาอยากประสบความสำเร็จนี่เขาต้องเข้าใจความสำเร็จเนาะว่าความสำเร็จนี่คือหยังและความสำเร็จที่เขาต้องก้าวไปนำกันนี่แม่นความสำเร็จมันมีอยู่สองอย่างด้วยกัน ความสำเร็จขั้นที่หนึ่งที่เขาต้องมีคือ ก่อนสิก้าวสู่ความสำเร็จที่ใหญ่โตมโหฬารความสำเร็จขั้นที่หนึ่งคือเขาต้องพัฒนาตัวเองก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้หมายว่าเขาสำเร็จไปแล้วขั้นที่หนึ่ง พัฒนาเจ้าของเรื่องใดก็คือหนึ่งจากแต่ก่อนเฮาเคยดำเคยค้ำเฮาบ่สวยบ่งาม ทุ่มทุกท่าน ทุ่มใส่เจ้าของเองเนาะทมิตเนี่ยต้องทุ่มในการรักษาเจ้าของก่อนคนสิงามสิหล่อสิสวยสิขาวได้บ่แม่นอยู่ซื่อก็งามเนาะบ่แม่นอยู่ซื่อก็หล่อบ่แม่นอยู่ซื่อก็ขาวก็สวยได้คืออย่างดาราต่างๆเขาแฮงเป็นทุบหน้าทุบตาเออไปศัลยกรรมโอ้เบิดเป็นล้านๆเห็นบ่เออคือแม่สิตางดิเห็นข่าวแม่สิตางบ่ในเอ่อช่องโทรทัศน์เนี่ยโอ้ใน Facebook ก็เต็มหมดเลยแม่สิตางเบิดจะมาจักล้านไปเปลี่ยนหน้าใหม่ฉะนั้นอยู่ซื่องามบ่มีเนาะมีแต่คนลงทุนให้กับเจ้าของทั้งนั้นฉะนั้นมื้อนี้เฮาบ่จำเป็นต้องถึงขนาดไปทุบหน้าทุบตาเบิด สี่ห้า ล้านบาทบ่จำเป็น เนาะเฮามาเริ่มใส่ผลิตภัณฑ์นี่แหละใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่แม่นใส่ สองสาม มื้อบ่พอใจแกงถิ่มโอ้ยเจ้า เอาง่ายซะขี้ลายอยู่หั่นแหละดำอยู่หั่นแหละเขียวอยู่หั่นแหละ เออให้เข้าใจได้ขนาดว่า คนเฮานี่ขนาดว่าเขาว่าสิอบน้ำร้อนนี่นะก็ยังต้องอดอดความร้อนได้ท่านเขาไปอบ เข้าห้องอบห้องซาวน่าเขาก็ยังเปิดไฟน้ำร้อนเพื่อให้เจ้าอยู่ด้วยความร้อนต่างๆเป็นสามสิบกว่านาทีหนึ่งชั่วโมงจะค่อยให้ออกมาทุกขนาดว่าเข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 าอบซื่อๆได้ไหมฉะนั้นเขาอยากสวยอยากงามบ่มันสิใส่ปุ๊บปุ๊บช่องนั้นมันงามมันงามง่ายปานนั้นบ่มีคนขี้ลายดอกในโลกใบนี้ไม่บอกท่านว่าเออคันมันงามง่ายรอง่ายขนาดนั้นบ่มีคนขี้ลายดอกแต่ว่า เขามีแนวดีๆแบบนี้เขาต้องใส่เป็นประจำทุกท่านทุ่มให้เจ้าของก่อนหาเงินมาบ่มีประโยชน์ดอก เนาะหาเงินมาบ่มีประโยชน์ดอกคันท่ามกลางที่เฮายังสุขภาพอ่อนแอสุขภาพขี้ลายอยู่ป่วยออดๆแอดๆเนาะดำก็ดำเขียวก็เขียวเออหน้าก็บ่งามหน้าก็มีแต่ฝ้ามีแต่สิวอยู่ฉะนั้น บ่มีไผออนซอนดอกเนาะบางคนโอ้เสียดายแต่เงินแท้ๆเสียดายแต่เงินคันสิกินงามเสียดายแต่เงินเออผัวว่าจักขี้แตงไปเฮ็ดอีหยังเมียก็มีแล้วเอ้ยจะลองขี้ได้ไปคนไหนมันสิป้าจะไปเอาเมียใหม่หั่นติ <laughs> ให้เข้าใจคนเฮากูมือน่ะอย่าไปเชื่อง่ายๆซะนั่นจงเอาเจ้าของเองให้มันหลอดก่อนเนาะเอาความหล่อความงามเจ้าของเพื่อผูกใจคนไก่ตัวผูกใจผัวผูกใจเมียเพื่อให้เขานั่น เห็นแบบในโลกนี้บ่มีไผถ่อเฮา เออเฮานี่หล่อที่สุดแล้วเฮางามที่สุดแล้วฉะนั้นอย่าสิเฮ็ดเจ้าของเฮ่อๆฮะๆเด้แค่เฮาขี้เฮ่อขี้หะนี่บ่ได้ทุกท่านเอออย่าสิมั่นใจว่าเออคนข้างกายจากปัจจุบันนี่แบบฮักขอยสุดแล้วเออฮักแต่ตอนมันบ่พบพ้อคนใหม่นี่แหละ พบพ้อคนใหม่ถ้ามันโอเคน้ำเขาเขาโอเคน้ำมันมือหนามันก็หาวิธีหนีจากเฮาคือเก่าเนาะฉะนั้นทุกท่านจงรักษาเจ้าของเป็นที่หนึ่งเนาะสุขภาพเนาะสุขภาพกายสุขภาพใจให้เจ้าของนี่เป็นตัวนำหน้าให้เจ้าของนี่เป็นคนที่ หล่อที่สุดงามที่สุด ทุกท่านอย่าสิไปเชื่อว่าเอ้ย อ่า เมียคอยว่าบ่ต้องแต่งกันเลยดอกเออมีเมียแล้วแล้วเมื่อหน้าเมียจะไปเข้าสังคมไปเห็นคนอื่นออซออซอแล้วก็ใจไปทั้งค้าง จะไปคิดว่าโอ้สังคมเนี่ยมันคือคักแท้มันผัวกูอยู่เฮือนเฮ็ดขมึมอยู่แน่เริ่มเบาพื้นผัวแล้วบัดนี้กับผู้กับหมู่กับครูแล้วบัดนี้เริ่มผัวกูขี้ลายขี้ลายกินเต้ากับเหม็นพยายามให้เราซื้อได้ๆแล้วก็บ่ใส่ซื้อสบู่ลูกแก้วให้เนาะเออซื้อเนี่ยบ่ให้จะไปปลูกฝังสมองไว้แต่เริ่มต้นว่าซ้ำนี่ก็พอแล้วฉะนั้นข้าพเจ้าบอกเลยในตัวของข้าพเจ้าเองแชร์ประสบการณ์ได้เลยจะบอกฟัง ข้าพเจ้านี่เคยขี้ลายเคยจอยเคยดำเคยผอมเคยหยัง เอาง่ายซะว่าโยนเข่าให้ม้ากินม้ามันยังเครื่อง เนาะเออฮู้จักดีว่าอันตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นไปจีบสาวนี่นะ เฮาเป็นคนเสดเขาเสมอ เป็นคนเสดเสมอบ่มีไผคบบ่มีไผคิดว่าเฮานี่สิมาฮอดคู่มื้อนี่ฮู้บ่ขนาดตอนยังน้อยนี่นะยังตอนหนุ่มๆนี่นะเออคู่มื้อนี่ก็ยังหนุ่มอยู่นะว่าถือว่าหนุ่มๆกว่านี่ เออไปจีบสาวนี่เฮาเสด เขาบอกว่า แบบบ่คิดว่าเขาจะเป็นจังซี่ของคู่มื้อนี่คือว่าเขาเปรียบเทียบกันเป็นเงาะป่าเข้าใจป่ะเงาะป่าตอนมันสวมแบบเงาะเข้าไปดำๆมันน่ะเขียวๆเขาจะเป็นคนขี้อายเนาะเป็นคนขี้อายบ่เว้าบ่ว่าเออเป็นคนเซอแต่ว่าเขาจะเป็นคนเขาเฮียนเป็นคนเฮียนเก่งมีเสน่ห์นำเฮียนเก่งซื่อๆแต่จีบสาวบ่เป็นเออบ่เพิ่นว่าเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนี่บ่มี <laughs> นี่นี่คือสมัยก่อน เนาะและหลังจากนั้นฮู้ว่า ข้าพเจ้ามาเปลี่ยนแปลงตอนข้าพเจ้าเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนี่แหละ เปลี่ยนแปลงทำอีทเนี่ยข้าพเจ้าบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาได้ซ้ำนี่เลยคู่มื้อนี้กล้าบอกตามตัวว่าเอาง่ายซะ คันเป็นโรคผู้สาวนี่บ่มีไผบ่บ่บ่เอาดอกว่าสิเขาเอาหมด เนอะคู่มื้อนี่นะเขาเอาหมด แต่ว่าข้าพเจ้าคิดถึงตอนสมัยมันบ่เป็นจังซี่เด้ข้าพเจ้าบ่แม่นเกิดมาเป็นจังซี่เนาะ เกิดมาขี้ร้ายดำ คนอื่นปฏิเสธไปทางไหนเสธเสมอฟังไว้เสมอสิยุ่นเขาให้มากินม้ามันยังเครื่อง เนาะแต่ว่าเขาจะมาพัฒนาเจ้าของจากเขาเขาบอกว่าบ่มีเศรษฐีคนใด โง่ บ่มีเศรษฐีคนใดขี้ร้าย บ่มีเศรษฐีคนใดบ่เป็นตะเบิงบ่มีออร่า ฉะนั้นคันเฮาอยากเป็นเศรษฐี